เขาบอกนะ เยอะ
ถ้าบอกว่าเข้าไปนี่แป๊บเดียว คือหวานแห้งเนาะแบบ แซ่บเอาพะนะแบบมักเงาะ แบบมันยังเคี้ยวอยู่แต่ว่ามันแสบมันหวานเนาะ อืมหวาน คุณเนาะ พากันซุ่มแซ่บมักเงาะ อ่ะเออ หวานเนาะ
นี่ตอบบ่เถอะ
นั่งดมมานะ
เตะไปแน่ จับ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 
มักเงาะ
อีสา
มักเงาะ
นก
ปาดเราปอกทุเรียนให้กินเนาะ ไอโยปอกทุเรียนให้กินทุกคน โอ้หยาดกัน
เอาจังไรลูกกับเพื่อน
กราบสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็พบกับสองน้องปลาเนาะ วันนี้เขามาในเมืองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาปากเซ่อีกแล้วเนาะ จะเป็นอันนั้นเที่ยวปากเซ่ดูเนาะจะได้มาอันนั้น สางเหือดอยู่นี่เลยทุกคนเลยสิได้มาอยู่ปากเซ่เด้อไอ้แน่ๆนี่ วันนี้เขามาปากเซ่ก็ไปตีบเนาะ มาสิพากันไปอันนั้นไปสวนหมักเงาะทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
สิไปอันนั้นสวนหมักเงาะอยู่บาเตียงเนาะ สิไปก็เอื่อยลาดแต่ก็เอื่อยอาดิตะนำทุกคน ไปสี่คนเอื่อยน้อยไปอยู่บ่
ไป หาเอ้ยหน่อย
เอื่อยเอื่อยน้อยนำเนาะไปประมาณสี่หาคนหกคนนี่แหละพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะว่าสิว่าสิไปจะคน ตอนนี้เอื่อยอาดิตะก็เอื่อยลาดละนี่คือใส่นอกกี้น้ำดังเฮาคนแหละ
ฉันเราไปซื้อ ซื้อแนวกินไปฝากแม่
โอ้เราไปซื้อแนวกิน ไปหาอันนั้นพี่น้องไปหากินหมักเงาะอยู่กกเนาะเกิดมายังบ่เคยไปสวนหมักเงาะจ้าเถื่อบ่ทันเคยไปปิดหมักเงาะอยู่กกจักเถื่อเนาะเคยแต่กินทุกคนบ่ทันเคยเห็นสวนมันเนาะ
นี่เป็นสวนเลย
เออนี่คือเฮาสิไปบุกสวนหมักเงาะเลยนะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิขับรถไปแหละทุกคนตอนนี้กำลังถ่าเอื้อยหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ พากันขับรถไปทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าสวนหมักเงาะมันสิเป็นจังได แต่เกิดมายังบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ ตอนนี้กำลังแบสูบโดดพี่น้องเอ้ยน้อยมากเลยเนาะ
สบายดี
สีอันนั้น
อัดสาว
สีหลากซ้ำไปพี่น้องเอ้
สาวขี่รถอัดสาวพี่น้อง
ย เออ แบบ เป็นผู้สาวอันนั้นหลากสามเนาะ สีหลากสามไปพี่น้องเอ้ยน้อยเดี๋ยวก็เอ้ยตีบเดี๋ยวก็น้องป้าเนาะขี่สอนกันสามคน
โอ้ยสภาพบ่แต่งตัวบ่ได้แต่งตัวแต่งหยังนี่
โอ้ยไปสิเดแต่งมึงไงที่มาแต่มันเนาะกอกหน้าอีกแล้ว
สิพากันไป กินหมักงอบ้านเบาโยแล้วทุกคนรักเสาเอสไปกินหมักงอ สาวหน่อยยังไม่ทันเคยไปบ่มีนี่
สามพันเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอจิจก ไปสูบรถแดดเลยพี่น้องสีหลากสามแบบนี้ <laughs> ไว้ว่าหลากสาม
ไว้ไปสู้ๆหมวกกันน็อกซะหน่อยกับบ่มี
เออ อีรถอัดสามพี่น้อง เป็น
Let's go
เป็นสกอยว่าเป็นจังไง
เห็นตำรวจกระโหบไปแล้ว
เออค่ะตำรวจกักกันเรียบร้อยเนาะ
แล้วก็ว่าไอ้แล้วย่อยได้มือนึงไอ้คนงานเขาบอกรักเยอะ
เออ เขาก็บอกว่าเขาไปนี่แป๊บเดียว กันดอกมันมาคู่กันสิมันจะได้
ว่า มีนะแม่ซ่าถูกมีเด้อ
ทางเบิกเข้ามาตำรวจสิกักเขาอยู่
ตาม
ตอนนี้มาแวะกินข้าวก่อนทุกคนก่อนออกเดินทางเนาะ มากับเอ๋ยหน่อยเอ๋ยตีบเนาะเอ๋ยรัดกับเอ๋ยอดิตะตามมาน้ำดัง มากินข้าวเปียกเนาะ
แมวล่าแมวล่าทุกคนมาแล้ว
กินไก่
เป็นจังได
กินไก่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บข้าวเปียกเนาะ
น้องปลาเคยมากินจักเทื่ออาหารนี่
บ่เคยมาได้คืออาหารนี่ครั้งแรกอันนี้
ข้าวตีบเด้ ข่อยเคยมาสองเทื่อตรงนี้
ตามเสน่ห์
อืมแซ่บอยู่ดิ
เพราะว่ามันเป็นอาหารแบบอ่าเป็นเชฟมาจากไทยนะทุกคนเป็นก๋วย ก๋วยจั๊บหม้อดินเนาะทุกคนเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว
อาหารคนไทยเหรอ
แม่นเชฟแบงค์เด้อาหารเชฟแบงค์เขามาเปิดสาขาอยู่ลาวมันมีอยู่อุบลกับอยู่นี่ มื้อเช้ายังกินเผ็ดอยู่ดิ
เจ็บตัวไม่ดี
น้องป้าคือบ่ปรุง
กินก่อนจะปรุง
กิน <laughs> ซีมก่อนนะพี่น้อง แม่นอิหยังก็ตามเด้อเวลาสิกินข้าวเปียกนี่เราต้องซีมก่อนบางคนหั้น
เห็นแต่บางคนปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลยแต่ว่าเราต้องซีมน้ำก่อน
กินก่อน แต่อาดิตะกับแหวรัดมาเด้อทุกคน
สบายดีสองสองน้องป้าบ่เนี่ย
แม่นกำกำลังโทรใส่พอดีมาหอดได้เนาะ
อิหยังนี่ ไป แวะตลาด
ซื้อของบ่ แม่ตลาดเล่าเรื่องบ่
ของฝาก เขาสิได้โง่เมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ตัวตำรวจอยู่นี่ มาหักอยู่
เอาตังค์มานั่งไหมล่ะ
ตำรวจอยู่ไหน
เอา
เด้มันตอบก่อนเด้
ตั้งอยู่บนมานั่ง ไปตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วทุกคน
ขอทิชชู่เช็ดก้น
สิเดินทางไงเนาะ
จิ้มแถวจิ้มพ่อ
ใครใครแน่แต่ฝนเศร้า พากันเดินทาง ตอนนี้อัดสามเนาะทุกคนของเราอัดสาม ฝนกำลังเศร้าเนาะบางอย่างฝนตกแห้งแห้งทุกคนเลย เปียกเบิด กำลังกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากันออกไปเด้อไอ้พอมันมันสิค่ำเลยเนาะ
กูนะลองไปรุมนี่เขาก็ เจอกันอยู่กูนะ
ไป
ไปสิลองไปรุมนี้เขาสิได้คุณเจ้า
นี่ทุกคนเส้นทางเมืองปากซองเนาะเส้นทางที่คุ้นเคยเนาะคิดฮอดไอ้ซุกก็เหมือนอาแน่แน่เลยเนาะ คิดฮอดทีมงาน
จะพามาออกคลิปปากซอง
เออ ปกติต้องมีอาก็ไอ้ซุกเนาะทุกคนมันจะสีม่วนนะจะสีแบบ แบบเสียงมันจะสีดังจังสินะ นี่ก็แบบเงียบเหงาแน่เนาะ โอ้บรรยากาศดีแฮงทุกคนเอ้ย มืดฝนเนาะฝนมันตก ตอนนี้เลยหน่อยต้องไปขี่ก็เลยปูเด้ ว้าพี่น้อง บรรยากาศโคตรดี ว้าว เมืองปากซองเนาะ แล้วเนี่ยก็สิมีหานขายหมักเงาะหมักทุเรียนเนาะทุกคนบุแคมผ้า โอ้ขากอีดีเว้ย ว้าวหมักทุเรียนมาบักไงเนาะ เออ เขาสิตั้งอันอาหารขายเนาะตั้งอาหารขายแคมทาง โอ้ บรรยากาศดีเอ้ย อยากกินทุเรียน มีสวนของทุเรียนเลย เย็นเนาะเอ้ย เริ่มเย็นเลยเนาะฮอดปากซองแล้วอากาศหนาว ขับรถจักรนี่มันไหนฟิวเอ้ยทุกคน แล้วคันเขาขับรถใหญ่นี่มันจะแบบ บ่เห็นหยังแต่ว่าขับรถจักรนี่บรรยากาศมันจะดี ฝนเริ่มตกแล้วทุกคนเริ่มฝนปล่อยๆเนาะ ฝนลงนิดหน่อยนึงเนาะ วันกันเนาะ การเมื่อปากซองที่เราต้องโหเนาะที่ลูกหมามาเออ โอ้ยยังปลายังเนาะ ปล่อยว่าฮันถูกเป็นปลายังกับปากซองไปทางเดียวกัน แต่ว่าอยู่อยู่ในในเมืองเดียวกันนะ เออ ออกไปเมืองวาเจียงเนาะ โอ้พี่แบบเรียนไทยอยู่ที่แถวหาทาง เรียนได้ที่น้องแล้วหาทาง โอ้ พอแต่พี่น้อง หมอนเพื่อนอ่ะเนาะเพื่อนเบาโยเพื่อนอโยวู้บอกทุเรียนอยู่เฮือนด้วยอ่ะ ผู้ทุกคนบอกทุเรียนอยู่เฮือนเขาเลยเนาะ ว้าสะอ่อนดิ บอกทุเรียนอยู่ <laughs> บอกทุเรียนนี่ยังอยู่เฮือนเด้อเนาะ สะอ่อนเด้ทุกคนผู้ ข่อยอยากมีเฮือนอยู่นี่เด้แบบข่อยอยากมีเฮือนอยู่ข้างกกทุเรียนนั่นนี่เนาะป๊าดสะอ่อนเด้ ผู้ทุกคนเอ้ยโอ้ยเห็นว่าทุกคนมักทุเรียน มักทุเรียนอยู่แคมเฮือนเลยเนาะเห็นดิ ป้าโคตรสะอ่อนเลยเอ้ย หอดเพื่อนอันนั้นไอโยเนาะ
หน้าจนเย็นเบิด
ขอยานเนี่ย ขอยานเนี่ย
<laughs> อูทุกคน
ขอจ้อง
บักเงาะก็มี
ขอจ้องขอจ้อง
ว้าว คักเนาะ
ขอมาฝ่าสองเทือนเลยยังบ่หล่น
เดี๋ยวอาริตาปีนให้กินนะ
มันยังมันมันสุกแล้วมันสิหล่นเองค่ะวะ
ว้ามันสุกแต่มันโดดเอง
สั่นต้นมันโดน
<laughs> โห
ว้าวดูดิ
โหดีโห
อันนี้มันสุกนะทุกคนจังสิได้กินเพราะว่าถามันโดน
โหทุกคนมักเงาะก็มีโหมักเงาะอยู่โห
โดนโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้ง
สิเป็น
ทั้งมักเงาะทั้งมักทุเรียน
อันนะให้อันนั้นขายเป็นโลได้ค่ะโลหะสิบ
ใส่ โอ้
ว่ะ ไปขอสิไปขาย <laughs> ขอสิรักเมื่อได้
ไปสิเป็นนั่นเจ้ามือ โลหะสิบ
มักเงาะก็มีทุเรียนก็มีทุกคนเอ้ยจะเป็นอุดมสมบูรณ์เนาะ โอ้ยพออยากมากอันนี้ที่ได้หลายเนาะ
มันบ่หกค่ะ เออมันหมอ
ไปทุกคนตอนนี้เขากำลังสีไปเก็บหมักเงาะอยู่สวนเนาะ
ก็ใส่ฟิลเตอร์หมอกว่ะ
<laughs> ของของมันหมอ
ยุงนะยุงหลายหลาย
ยุ่งได้บ่ สิไปเก็บหมักเงาะอยู่สวนเนาะย่างไปเด้อทุกคน อ้าวทำไม
พลาดอลี
อ้า
สาวโสดอยู่บ่
ถ้าเราขี่รถพลาดอลีเป็น
อลิต้าโสดแล้วเหรอ คอมเมนต์ขึ้นมา
ไป
เดี๋ยว
ย่างไป ตอนไปย่างไปเนาะเพราะว่าทางมันยากทุกคน
มันเป็นดิน
เออ
ดินเหนียวขนาดเขาหยางยังสิพละละ
มันสิเจือกเนาะ
ที่ป้าน้อยมา
เออโอ้บักเงาะอยู่เฮือนเด้อ
วันดาเอาว่าผู้สาวนี่
ตอนไปย่างไป
ได้หน่อยน่ะ
วันดาโทรมา
ถ้าของป้ามา มาเที่ยวสวนหมากเงาะพี่น้องวันนี้
ไปเดี๋ยวเขา
ตื่นเต้นไว้ทุกคนสิได้เห็นสวนบักเงาะครั้งแรก
เฮ้ยมาขอค่อยกินเพื่อน
ว่า แล้วอาโปก็นั่งขึ้นรถอ่ะ เออ โหย่างไปทุกคนได้คนอยู่เนาะเอื้อรัดเอื้อปูไอโยเอื้อตีบเอื้ออาริตะเนาะแต่กับน้องปลา ไปเดี๋ยวข่อยนำทางเองข่อย
ถ้าเราขี่รถจักรไป
อ้าวน้องปลาคือเป็นคนนำทางแต่บัดนี้ กำลังย่างไปทุกคน โอ้ไปตะมวนเนาะย่างไปหลายคน หกเจ็ดคนทุกคนเอ้ย ปาดก็หมักเงาะก็หมักเงาะ ปาด ข่อยอยากปิดเด้อู้ ครั้งแรกเนาะเคยเห็นกบหมักเงาะ ข่อยปิดแต่ว่านี่ <laughs> อุ้ยปิดได้อันนี้นี่ ต่ำๆนี่เนาะ มันคือเหมือดมันเหมือดทุกคน ไปจักหน่อยก็เหาะสวนเนาะ
คอยและคนหนึ่งที่บอกขึ้นคอยขึ้นกกใหม่บ่เป็น
<laughs>
ไปเจอกันสวนเบาโยเลยทุกคน
โอ้มีกบบักตอกนำเนาะ
ร้ายใด
โอ้
กี้นี่ได้กับมักตอง
เออคักอีดี เอาไปตำกินเนาะ
มาเยอะมาแล้วอย่าไปเยอะอยู่นี่อย่าไปสิ
ผูกแขนเอากันเลยติ
ป๊าดมาเงาะนะ แดงเป็นแดงโหทุกคนอุ้ยมักเงาะ
ใช้ใช้มีหนูเคยอุ้ยมีหนู
ป๊าดติโตมักเงาะเอ้ย โหทุกคน ป๊าดมักเงาะ บ่ได้บ่ได้สิหาผู้บ่าวแถวนี้อดีตแหละ โอ้ ทุกคนเลย อุ้ยสวนหมักเงาะหมักทุเรียน เต็มอยู่แถวนี้เนาะ นี่มักเงาะ คักหลายพี่น้อง เออ
แล้วจังหวะสิไปหาแป้ง
บ่ได้บ่ได้สิหาผู้บ่าวแถวนี้เด็ด
อาจารย์พวกหาไว้จะคนแล้วสด
ป๊าด
จะโกงเขายังเหาะแล้วนี่
สมันแรงแท้
เก็บเงาอยู่
แรงหุ่งอยู่ทุกคน
ของดีละใจ เขาสิไอ้น่าถูกเก็บ
เออเขาไม่เคยเห็นกบหมักเงาะจักเถื่อเนาะ
เอาใครยังมัน
ไป
เขาเป็นบ้า
มันเน่า
ลักปิดลักปิด
แดงแดงแบบคือแบบ แดงผักอะไร
เฮ้ยบุรักของเพื่อนดอกไก่หอดเลย
เออ ขอในเด้อหมากหนึ่ง โอ้ดูสิฮะขอในเด้อหมากหนึ่ง อุ้ยมีแต่คนแอบมีแต่คน
ขอกินได้น้ำเขาเลยเฮ้ย
ชิมหน่อยเดียวเลยเฮ้ย
บอกขอขอ
จะใส่เข้ามาซีมว่ะ
ใช่หู
ซิม
ขอบใจเด้อ
โซเราว่าคอย
จัก
คอยน้องคนใดแล้ววะ
เออเราเราว่าเราบ่ได้ให้ซ้ำอะเด้อ
อ่อนมันงาม ไฟฟ้าใส่หมดเลย
เอาเนี่ยไปจะกินนี่เอาไปไทยหูซะเนาะแดงงามเนาะ
อ้าวซิแม่วะ
บอกเขาปีนหมวกแล้วแล้ว
ป้าเป็นหลักของเขาเลยหน่อย
เออปิดปั้นน่ะว่าเอาหมากเดียวเนาะเอามาเป็นผัว
แดงคือทาสีเนาะ
ขอโทษแล้ว
เออคอยซีมคอยซีมเลยเด้อคนวะ
ป้าทุกคนหมักทุเรียนพี่ก็หมักทุเรียน
เขาจะไปทายหูอยู่
ไป
มันแรงอ่ะพวกเขา
โย
สิฮอดได้บ่
เอ้ยกินบ่ได้
เออ
กำลังคนกับปากโอ้ยคนได้สี
โอ้ยอะไร
ม่วนแห้งเนาะบ่พากันบ่เคยเห็นสวนหมักเงาะ
ห่อเด้พี่น้องเลยโอ้นี่เด้ โอ้
อัน
นัก
เวลาของเขาได้นี่หน่อยนี่
บอคอเพิ่นแล้วเนาะบางนึงนี่ว่าขอไทยหูไปเด้อก็เลยปิดออกมาเด้อว่าเท่าหน่อยแล้วก็เซาอาโอสตีบแล้วก็น้องป้า
ป่าป่า
อ๋อโอเคอ่ะ
กำลังเคยมาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเนาะฮอดไอ้ทุกคนฮอดไอ้ตัวสวนนะวันนี้
หอดแล้วเด้
อืมสวนอาโยเนาะทุกคน
ว้าวบอก
บักเงาะ
จะเป็นหยัง
โตเคยเห็นบอกว่า
ผมเคยเห็นบักเงาะ
ว้า
จะเป็นหยังนะ
พออีแม่
โอ้ที่ของไทยของมันบ่
เฮ็ดเลยเด้อก็มาเงาะเด้อ
ก็งง เกิดมาบ่เคยเห็นเนาะ
จะสะอ่อนเนาะ
อันนี้เป็นหนังงอแล้วพี่น้อง
ลูกดูที่นี่มันเป็นแนวนี่นี่
อืม
หนังงอบ้านเธอเอง
ซิมเบิ้งมันสุกแล้วแหละ
สั้นแบบสิพอกินพอกิน
บักเงาะแล้วเนาะเพราะมันเกิดอยู่แล้ว
ตัวนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวกินน้องคอยคอยทายหู
อืมเขาไปไทยโป๊กเลย
อืม
เออจักหน่อย
พี่น้อยมันถือมาตั้งแต่หุ่น
เขาบอกท่านเด็กกิน
สีแบบงามแฮงเลยเนาะ
เออแบบ
เออ
มันก็เป็นอยากกินนะมันง่าย
แรงกันแดง
คือของปลอมเขาแจกอันนั้นแหละอุปกรณ์
นี่ แบบว่าใช้ใส่เสื้อสีนี่แบบออร่า
โอ้ สีของไฟของมัน
ใช่ไหม
แซ่บเนาะ หวาน
เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวเฮายางไปสวนเนาะ
อืม ไปเบิ่งไกลๆทุกคน
อู้ข่อยซักแล้ว น้องรับจ้ามาข่อยแน่
สวนหมักเงาะอยู่ดาวเนาะ อืม
ผมมีอุปกรณ์ของฝากกันด้วย
แซ่บเหรอ
แซ่บนะ เป็นจังได
<laughs>
มีอุปกรณ์
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก็บเอาวัดกกนี่เนาะ
อยู่นะอีดีเนาะ
คุณเนาะตื่นเต้นแฮงพากันตื่นเต้นบ่เคยเห็นอันนั้นสวนมักเงาะ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการเดินป่า
กำลังสิต้อยมักเงาะทุกคน
เจ็บเป็น
อืมบ้านนี้มักเงาะ
จับเฮ็ดจังซี่เขาย่านบ่
ทุกคนมักเงาะหวานหวานนี่เห็นมันเขียวๆในนี่แต่มันหวานแห้งเด้อทุกคน
แม่นะเด้อพามาหอดกกเด้อ
โตโตสีแดงบ่แซ่บทำโตสีเขียวสำทุกคนเลยโตสีเขียวหันหวานหวาน
ทำยิดบ่สิขึ้น
บ้านเออตีดโตสีเขียวหันหวาน
แต่มันร้อนอยู่นี่วะ
ทุกคนเลย โอ้งามแห้งเนาะมักเงาะ
ได้เสียว
เที่ยในตีให้กำลังใจโยในตีมาเจ้า
เออค่ะโอ้
น่ะนั่นหรอกูกดมานี่หรอ เขาก็ใส่กูก่อนเขาซีมกันเด้อทำพักเอ่อช่อดอกไม้งานแต่งเนาะ
ไอ้เรื่องมันแหมน
ว้าพี่น้องก็ตัว
หับแต่แม่งบางไพ่สิหับอีกต้องหับบ้างค่ะ หับบ้างค่ะอู้หับหับหับ โอ้มีไฟหับเลย เลยน้อยถาหับเด้อถาหับมักเงาะค่ะ
หวานหวาน
อันนี้จ้ะ
สีแดงมันแดงหวานของป้า
เขาแบบร้านนวดสีเขียวหวาน ทุกคนมักเงาะคือหวานแห้งเนาะแบบ แซ่บเอาพะนะแบบมักเงาะ แบบมันยังเขียวอยู่แต่ว่ามันแสบมันหวานเนาะ อืมหวาน
กินกาแฟก็ได้
ข่อยให้แม่กินหมากเขียวเนาะ บางทีน้ำมันเอาหมากเขียว
ทุกคนทำนิดว่าท่านไว้ว่าสิถึงมาต้นมะเงาะเนาะ ไปเห็นอันนั้น ไปเห็นหมง
ปลาเอ้ยมันมันเสบมันหวาน
บ้านทุกคน หมักเงาะล่างเขาเนาะ หัวสีเขียวมันแสบ ไว้ หวานหวานทุกคน อืมหวาน
เจ็บเขียวเนาะร้ายก็บ่ได้ก็ไปดึงว่า เออมันก็เจ็บเขียว
ข้างแดดที่เคยเห็นสวนหมักเงาะเนาะตื่นเต้นแฮง มีสวนหมักเงาะมีสวนหมักทุเรียนเนาะ
เขาลงมากินมังเงาะแดง
ข้างแดง
เออนะ
คนมากินมังเงาะสีเขียว
หมักเงาะสีเขียวแสบกว่าสีแดงเนาะ
เมื่อวานแห้งนะ
เออ
โยต้องให้
ข้างแดดที่เคยเห็นสวนหมักเงาะเนาะ
กูอยากเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
ฟ้าฟ้า ฟ้า
หาผัว
มันเหลืองอยู่
แซ่บมาก
หาผัวมันสิบ่ง่ายกว่าบ่
เหลืองอ่ะ
เอาไปหาเอาผัวแล้วกันยาเอาให้
คุณเนาะ พากันซุ่มแซ่บหมักเงาะ
เขียวไป
อ่ะเออ หวานเนาะ นั่งดมอ่ะนะ
มันแปลไปแน่
เออดับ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 
เออเออ
ทางนี้ถ่ายคลิปทางนี้ก็บันทึกวันแตก
เฮ้ยถ่ายคลิปบอก น้องน้องละโอ้ยน้องน้องยังวะน้องป้าตัดออกเด้อเขาว่าแตกนึงค่ะ
เออเอามาตัดเด้อ
ยังยูทูบเบอร์ยังกินเผาคน
เรียวๆเลยนะ
เออเขาบริจาคว่าจะเจ้าถ่ายป่ะ
โอ้ยไอ้หาเขาได้
สาวหน่อยทำไมพูดบ่มวนแท้
เออทำไมพูดไม่พอเขาว่า
ทำไมล่ะสวยแต่พูดอย่างนี้เดี๋ยว
เออมีแต่แตกตะคุยเขาว่าโอ้ย
ยังมาเศร้าอีกวะ
ยืนมันเด้อ
ยังมาเศร้า
มากว่า
จับพลิกเรื่องจะต้องย่อค่ะเหี่ยงมาทางนี้
มันเดี๋ยวจะถ่ายมามา
เออใช่ก่อนนะ
อืมที่มันสะ
มักเงา
โอ้ยเอามา
น้องป้าสะอ่อนมาเงาะ
เกิดมาบ่เคยเห็นมักเงาะแบบเป็นสวนอันนี้ปกติเคยเห็นแต่ในตลาดเนาะ
แมน
นี่คอยคือเจ้าของสวน
น้องป้าต้องหาผู้บ่าวหรือว่าหาแฟนอยู่แถว
เด้เด้แล้วต่อย
เออ
มีสวนมักทุเรียน
คอยคอยต้องหาแฟนอยู่ว่าเจียงจะเลิศสุกกันเลยเนาะเพราะว่า
แมน
อยากอะไร อยากกินหมักทุเรียนก็หมักเงาะหมักเงาะก็หมักทุเรียนอีหยังอยู่แค่เพื่อนเลยเนาะ
แมน
โหเดีย
หวานผุดกินจะมาผุดพี่น้องปากเบื่อคักน้องข่อยมื้อนี้
หลายคนเนาะ
มันติดแขวเนาะ
สีมันสีเขียว
บรรยากาศเนาะพี่น้อง เยอะ กว้างขนาด เอามาฝากแม่นี่เด้อ
แม่ขอเอามาตั้งแต่น่ะผู้บ่าวเอาใหายสิบ่
เออบอกอ่ะ
อ๋อติโต
คือลิงนะสู
ก็บริจาควันไหนนะเนาะมาเงาะเนาะ
อืมขอบใจเด้อขอบใจเจ้าของสวน
บ่ได้อยากนะ ซากิน
ซาใจก็อยากเอาวัดกกอยู่
เพราะเรา
<laughs> อยากเอาเมื่อมาใหม่
มาปลูกไว้
เอาได้เนาะเอามาปลูกอยู่บ้านดังๆ
นี่อ่ะฟังฟังจะไปว่าซาใจแต่อยากจะคนอยู่ใน
บอโย
นะ
โก๊ก
อีกสิบปีฟังอีกสิบปีได้กินหมึงทุเรียนนี่
โอ้
โอ้เอาให้ได้สิได้ดูได้ผัวเขานอน
แต่แม่นพู พี่น้องเอ้ย ขอบใจไอโยเนาะสวนเนาะหมักเงาะเนาะ
เออแหวนแล้วเขาตีเงินแล้ว
เนาะเออมาแวะโลด
พากันซุ่มแซวหมักเงาะเนาะมื้อนี้
พอดีทุเรียนทุเรียนตุ้มนี่ใหญ่
สวนมักทุเรียนก็มีได้เลยทุกคนพู
แต่น้อยอลิตาก็จะมาอยู่
ลายกกอยู่
ใกล้ๆเด้อยู่ใกล้ๆนี่เด้
เอ้าพูดมากมาเคี้ยวนี่
อยู่สวรรค์เลยเด้
มามาหมากเขียว
สบายเลย
ขอมากหมากเขียวเนาะพี่น้อง <laughs> น้องปลาหมากแห้งหมากเขียวหมากแดงนี่บ่มัก
พอได้รอรถเพราะว่าแต่
ไปถึงยุงกัน
ว้าวเอาใส่กระสอบ ใส่กระสอบไปขายเนาะ
คือการนอนยังบ่เบิด เขาบ่เห็นหุงหรอก
ป้าทุกคนมาเบิ่งกก กกนี่เนาะ กกที่สองป๊าด เอากกนี่หมากใหญ่เนาะ หมากใหญ่เด้อตัวนี้ เอามันยังดิบอยู่เนาะ เด้ ทุกคนเลยมาบักใหญ่มา ป๊าด งะมีดินี่ก็หมักทุเรียนมาเนี่ย
แม่นจ้า
โอ้ก็หมักทุเรียน
อ่านว่าแล้วก็จะไปจบบ๊ายบายเนาะทุกคน
ก็บักใหญ่มันทุกคนเอ้ย โอ้บรรยากาศสวนเนาะเนาะ วิวดีแห้งทุกคนเลย
มันบ่ทันสูเคย
มีหมักเงาะแล้วก็ปลูกหมักทุเรียนเนาะเดี๋ยวก็เป็นได้นี่หมักทุเรียนเนาะ
โอ้เบิดนี่สิขี่รถนี่พอดีมันหักเบิด
<laughs> พากัน
ยัง กิน
พากันย่างเมื่อบัดนี้พี่น้อง ส่งผ้าเนาะ
ขอบใจหลายๆแล้วเมื่อก่อน ไม่สาวกู
<laughs> พากันย่างเมื่อเนาะบัดนี้ไก่หมักเงาะเราเต็มกระตาแล้วก็ย่างเมื่อ
ขอบใจ
เข้าใจเด้อแม่
เอ้าเขาสิเมื่อเด้อ
ใจหลายๆแล้ว
มา มาขโมยหมักเงาะเนาะ
ขอบใจได้ไหมล่ะ
<laughs> ส่งมาทำด้วยนะแม่
สิได้คอยมาเลยเดี๋ยวมื้อหน้าสิมายามใหม่อยู่ดีแม่ สุขภาพเข้มแข็งมื้อหน้าสิมายามใหม่
มื้อหน้าขอยสิมาลักของเจ้าอยู่ โอ้ปุ่นหมักเงาะได้อีก
พวนเสียดีละ
สอบเท่าไหร่ได้แม่
บ่จัก
ซื้อซอยได้นี่
บ่จัก
ไปคืนมาเฮือนน้ำกัน
ขึ้นจะได้นั่นคือเก็บเงาะ
<laughs> โอ้หมักทุเรียนฟู
แม่ยังซ้ายจะขึ้นอยู่
ปาด หล่นลงมาได้แม่เนาะ
เงาะแล้วนะเงาะไอ้นี้ค่ะ
<laughs> คักแล้วนี่ทุเรียนเนาะ อยากกินอ่ะ
แม่มาเขาเรียกเจ้าเฮียแล้วเจ้าบอกบอกเฮาหน่อยเด้อ
<laughs>
โดนให้โดน
นี่บอก
สะออนเด้พี่น้องเอ้ย หมักเงาะแบบว่าอยู่ในเฮือนสาวะเลยเนาะ แบบสะออนดีๆตอนนี้กำลังย่างเมื่อเนาะ แบบโอ้อุดมสมบูรณ์แฮงทุกคน ต้นกระเพก็มีเนาะ มีกบหมักเงาะกบหมักทุเรียนอยู่ข้างเฮือน มันกับเบิดเท่านั้นเด้เนาะพี่น้องความม่วน สะออนเด้น้องปลาแบบ รู้สึกอยากมาอยู่นี่เด้ออะ <laughs> แบบมันอุดมสมบูรณ์เนาะแบบมีหมักเงาะหมักทุเรียน แบบอยู่ข้างเฮือนเด้อนะ โอ้ แล้วก็กบบักทุเรียน อยู่ข้างเฮือนเขาเลยเนาะ นี่เด้ทุกคน กบบักทุเรียนเนาะ ตัวนี้มันทำมาเป็นหมาก มันมีหลายอันอยู่เนาะหลายกก ที่มันเป็นหมากนะ โหทุกคนหมู่บ้านเขาเนาะ ต้นหมักทุเรียนทุเรียน สะอ่อนเด้
เดียวเขามาลุกหน่อยข่อย
หมู่บ้านทุเรียนเดี๋ยวคอยตั้งชื่อให้หมู่บ้านทุเรียนหมู่บ้านหมักเงาะ
แม่
โหทุกคน
แถวนี้เขาเจ้ามาปลูกทุเรียน
เออ ก็บักก็บักทุเรียนทุกคนเห็นว่าหมากมันอยู่เทิงผู้ สิเห็นบ่ชัดเจนปานนั้นเนาะอยู่เกาะ หมู่บ้านทุเรียนหมู่บ้านเงาะนะฮะ มันแบบมีหมากเงาะกับหมากทุเรียนได้เนาะแบบอยู่ในเฮือนคนเด้ออ่ะบ่แม่นว่าสิอยู่แต่ในสวนเนาะ ผู้ทุกคนหมากทุเรียน ป๊าดโถ สะออนเด้ อยู่แคมเฮือนเอาเลยเนาะ อืมโห เน้นๆทุกคน หมากทุเรียนค่ะอันนั้น อยู่ในเฮือนเนาะหมากทุเรียนข้างเฮือน สะออนเด้ สะออนหมู่บ้านเพิ่นแห้งเนาะ มีทั้งหมักเงาะหมักทุเรียนอยู่แบบอยู่ติดเฮือนเลยนะอยากกินยามใดก็ได้กินเนาะ คักอีดี ไปไปมาหาผู้บ่าวแถวนี้ไป <laughs> มาหาผู้บ่าวแถวนี้เนาะ <laughs>
คือคือหาอย่างกับฟ้าเนี่ยมึงบ่ได้เกิดพวก
บ่เห็นผู้บ่าวพอคนบ่
น้องปลา
โอ
บ้าดเราปอกทุเรียนให้กินเนาะ ไอโยปอกทุเรียนให้กินทุกคน
เอาเอาจับเอามือข่อยเปื้อน
หยาดกัน
มือข่อยเปื้อนจับเอง
ถ้าเอาก่อนในเปียกเด้อ
โอ้ยอย่างไรตัวนี้ดิ
อ่าซื้อ
เอาไปจับเอา
ให้กูกินน้ำแน่
มีหลายอยู่มีหลายอยู่
อะไรเฮ้ยคือบอกออกแล้วเดี๋ยว
ป้าดุมดุมมักทุเรียนกันเนาะ
เอาไป
ฟูฟูเอฟู
ขอตัวนี้เด้อ
ของข่อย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 บ่
ตัวนี้ต้องถือคนประมาณ
หมักทุเรียนเนาะ
เป็นเป็นกระดานน้อยหนึ่ง
หมักหนึ่งแบ่งกันกิน
วางเลย
มีหลายอยู่ พ่อกันอยู่ดิ
ผู้ร้ายผู้เนาะ
อันนี้
เออ
ถ้ามันคือแหลมใช่ไหม
อือหือทุกคนหมักทุเรียน
บ่คือหน่วยมือนั้นเนาะอลิตาเนาะ
ธรรมศาสตร์เด
ห้าสี่หน่วยได้กินหน่วยหนึ่งมือนั้น
้ เอาแล้วจะมาว่าจะ
หมัก
ฝากเด้อฝาก
เอ้ามือนั้น
หมักหนึ่งมั้งแบ่งกันกิน
เด้อคอยฝากไว้
โอ้ทางนี้หุ่นอัพโหลดแหละ
บอทิพย์ก็เมาตัวเนี่ย
บ่
บ่เฮ้ย อันนี้ได้กิน เอา หวานเลยนี่ขนมตาลสอง
หาน้องปลาก็อ้าปลา
ให้ลงปันเลย
เอ้ยมี
มีแล้ว
โอเคอ่ะ
แซ่บอยู่บ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกินนะ คำว่าเนี่ยเสร็จที่เกี่ยว
ไปอีรักแค่น้องอยู่ไหนเอาหรอได้
บอกเองก็ดีเลยเหรอ
แซ่บอยู่บ่แหละ
กินแล้วบ่ทันได้กินแซ่บนี่นะ
อืมหวานหวาน
ผมก็ได้สิงหยัดกับปากว่าแต่เขาก็เอาใหม่
แต่ว่า
หวานแบบหวานมันแห้งหวานแบบเป็นอ
บ้านเนาะ
หัว
บิดาน
พันลน
ตอนนี้
โบนะ
ตอนนี้กำลังสิพากันเมื่อเด้อทุกคน อันนั้น อันนั้นสิขี่รถจักรเมื่อเลยเนาะ ไปทุกคนคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อ
ป้าป้า
ยังถ่ายอีกแล้ว
ขอบ <laughs> ขอบใจอันนั้นอายุหลายๆเนาะมาอันนั้นปุ่นมักเงาะเราเมื่อนี้ ไปเมื่อก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
น่าอยาก บ๊ายบาย